สูตรนี้นี่กินแต่น้อยจนใหญ่ได้พี่น้อง ครับวันนี้ครับผมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับครับนี่ก็มานำเสนอเลยครับเป็นการ ว่าเห็นเมนูเลยนะวัน <laughs> ครับนำเสนอเมนูได้พี่น้องผัดกบด้วยครับมื้อนี้ โอ้อากาศก็หนาวหนาวได้พี่น้องมื้อนี้ ครับกบนี่ก็ที่พ่อเพิ่นหามาไว้เลยครับเมย์ได้ครับเป็นคนเวะ สำหรับแรงนี่ก็เป็นเมนูผัดกบเลยครับอืม ปึ๊บ ครับผมสิผัดไอ้แบบแซ่บๆไปเลยพี่น้องบ่ได้กินโดนเลยครับ มีมื้อนี้เลยครับกำลังได้เฮ็ดได้ครับ สำหรับเมนูผัดกบ น่องมันนี่แซ่บๆเลยพี่น้อง <laughs> ขัดต้นกบ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเครื่องเทศเลยครับนี่เลยพี่น้องผมก็ตำไว้แบบบ่ให้มันแหลงแห้งหรอกผมมักไว้นี้เลยพี่น้อง เฮ็ดแบบแปลกๆแน่เลยครับ เดี๋ยวก็รอชมไปได้พี่น้องว่าฝีมือผมนี่สิเทพขนาดใดครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวสับกบก่อนอู้ใหญ่แห้งว่าตัวนี้ โอ้หนาวด้วยพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นนี่หมด ปึ๊บใส่ไปเลยได้พี่น้อง โอ้ แต่พอมารสชาติไปได้แบบปรุงเอาได้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ผัดกบเลยนะพี่
หลุนซะเนาะ
อ่ะใส่เลยได้พี่น้อง ครับทางบ้านนี่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดไว้ซี่แล้วเนาะอ้วน
อืม
ครับพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดไว้ซี่ได้พี่น้องผมก็เลยเฮ็ดสูตรนี้เลยเนาะอ้วน
แม่น
เพราะว่าเคยกินมาตั้งแต่น้อยๆเลยครับจนใหญ่เลยพี่น้อง ครับสูตรนี้นี่รับรองเลยครับแซ่บครับ อ่ะเดี๋ยวมื้อแลงนี่ก็กินข้าวแลงพร้อมกันเลยเด้อพี่น้อง ครับเดี๋ยวผัดเตา ครับตอนนี้ก็สีสันนี่สวยงามแล้วเด้พี่น้องแต่ว่าผมยังบ่ทันปรุงดอกอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็สิปรุงเลยครับ ครับใส่เกลือได้พี่น้อง ครับตอนนี้นี่แนวนัวได้พี่น้อง แต่ว่ามานัวกว่าเราอีกเลย ว่าใส่ก็ว่าได้ อ่ะ ไปก็ตามด้วยรสดีเลยครับ เต็มตาบ่อ้วน อ่ะ
ตาย
เอาแบบคลุกคลิกซ้ำนี่เลยเนาะ ครับใส่น้ำตาลจักน้อยๆได้พี่น้อง เพื่อที่รสชาติมันสิได้แบบอันนี้เนาะ กลมกล่อมเนาะอ้วน
เค็มหวานหวานเค็ม
อืมมันสิแซ่บแน่เนาะ
แซ่บ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว ซิมเบิ่งว่าจังได ครับเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องแล้วก็ให้ตามด้วยไอ้ไข่ตู้เลยครับ อืมหอนได้ครับเนี่ย อืมพอดีแล้วอ้วน ครับหวานๆเค็มๆเด้อพี่น้องแต่ว่าหวานบ่แห้งหรอก ถือว่าแซ่บอยู่ดอกซ้ำ อืม เข้าท่า ครับบัดนี้ก็ตามด้วยไข่ตู้เลยครับ ใส่หลายๆเลยเด้อพี่น้องโอ้เบิ่งแม่ไม่เห็ดแม่ ครับ มันไข่ตู้นี่เขานี่เนาะอ้วนใส่กับผัดกบด้วยครับเนี่ยพวกต้มพวกนี้
เผ็ด
มันสิกัดข้าวได้เลยครับ เพราะเป็นอีตูปลาครับมันเข้ากับพวก ไอ้ของปลาเลยครับตัวนี้ สูตรนี้นี่กินแต่น้อยจนใหญ่ได้พี่น้อง <laughs> กินเท่าใดก็แซ่บเท่านั้นเลยครับ
กินจนอ้วน
สูตรพอนี่ ส่วนมากบ้านผมนี่ผัดกบเขาผัดแต่สูตรนี้แหล้วเนาะอ้วน แม่นบ่
สูตรนี้แหละ
อืมแถวบ้านผมนะพี่น้อง ครับแต่ทางลาวเพิ่นผัดไปได้ก็บ่ฮู้นะครับ บ้านผมนี่เขาว่าใส่ขี้มิ้นมันสิกัดข้าว พวกผัดปลาไหลต้มปลาเนาะอ้วน
แม่นใส่แต่ขมิ้น
ต้มปลา เออผัดกบนี่ อืม ไป นี่แหละครับมันสิบ่ข้าวได้พี่น้อง ถ้าใส่ไปตูมาแล้วมันสิหอม อืมรสชาตินี่พอดีเลยนัวคักได้พี่น้องบ่หวานบ่เค็มครับ ครับมาได้พี่น้องหิวข้าวแล้วครับมื้อนี้กินข้าวนี่กินน้อยครับข้าวเที่ยง ครับกับข้าวนี่ก็บ่ได้หรูหราหยังดอกเด้อพี่น้องแต่ว่ามันก็แซ่บเนาะแม่ สองอย่างเด้อพี่น้อง สามอย่างเนี่ยตัวนี้เป็นน้ำพริกแม่เลยครับหรือว่าป่นเด้อพี่น้อง ป่นตั้งแต่เมื่อวานเลยเนาะ
อืมสาว
เป็นเอาเซตู้ไว้ ครับตัวนี้เป็น นี่เลยครับปลาดุกเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นตากตาก จักแดดไหมแดดหนึงเด้อเนาะ
เขียนเดียว
ตากพอให้มันแหมๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็เอามาทอดนี่แซ่บด้วยครับกินกับน้ำจิ้ม
ปลาดุกของ
ปลาดุกสะนี่เลยครับกินกับไอ้น้ำจิ้มได้พี่น้องพริกผงนี่ครับแซ่บ ส่วนตัวนี้ก็เมนูผัดกบเลยครับ แซ่บครับ กับปลาดุกนี่แซ่บให้นะพี่น้อง ตัวคำใหญ่ๆเลยนี่
อันตัวใหญ่ใช่ไหมสด
ไหม
ตัวใหญ่
เอาไปพัดไปเบิ่งเบิ่งอื่น
อีว่าให้ว่าจะกินกบไหม มาว่า
ครับผมกับพัดไอ้แบบ สูตรข้นเนื้อเลยเด้อพี่น้อง ไอ้พัดแบบตั้มเครื่องแบบบ่ให้มันแหลกนะพี่น้องให้มันเป็นแบบ เหมือนแบบทุบๆเอาน่ะที่เพิ่นพัดให้กินน่ะเดี๋ยวก็เลยเฮ็ดตามเพิ่น แต่ตากปลาดุกทรงขายให้หมู่เพิ่นน่ะ ซื้อได้นี่เนาะ แซ่บเด้อพี่น้องเนี่ยแม่ได้เอาเซตู้เย็นบ่ตาก
ได้
บ่ แซ่บเด้อพี่น้องนะ
ที่ว่ามันกินข้าวหรือว่ามันอยาก ไปว่า
ตั้งแซ่บตั้งเผ็ดครับ ช่วงสิเป็นหวัดได้พี่น้องอากาศก็หนาวนี่
ลมแห้งเลย
กับตัวยได้พี่น้อง น่องใหญ่ๆเลยครับนี่ ราดกับน้ำได้พี่น้องลองขับพัดไปคลุกคลิกเลยครับมันมีน้ำใจน้อยๆพี่น้องเวลากินกับข้าวเนี่ย หมดตอนนั้นครับ อืม ก็
กินกบกินกบ
อืม
เอาเป็นกบ
บ่ กับปลามันบ่กินนะ บ่กิน
อาทิตย์น้ำยากับปุ่นกินนะ
บ่
โอเค น้ำเทศน้ำยาขบุนกับป้า
อืม กลับเพื่อนนะว่า <laughs> ลิงหน่อยสิกลับเพื่อนนะได้ไปเนาะ <laughs> ปิดตับว่า
นี่นะ
ครับปลาดุกนี่เสพด้วยครับป้าเพิ่นก็ไปทกไอ้ เกือบทุกมื้อเลยครับ กินแซ่บเนาะแม่
เกิด
ปลาเลี้ยงเจ้าของนี่มันบ่ข้าวบ่หยังเลยเด้พี่น้อง <laughs> ลงทุนนี่ไปหลายบาทเด้อครับจากทุนอยู่ไสกำไรอยู่ไสดอกแต่ว่าได้กินนี่ก็ดีแล้วเนาะแม่
เออ
ดีกว่าซื้อเขาเลยครับ แบบตัวคำใหญ่ๆเลยนี่ กลางๆออกมา แซ่บเลยพี่น้อง ปลาดุกกินกับน้ำพริกนี่เมนูของโปรดผมเลยทอดให้มันกรอบๆเนี่ยนะ ครับตอนนี้ผมกินอิ่มแล้วได้พี่น้องครับรู้สึกว่าบ่ค่อยสบายเลยพี่น้อง <laughs> รู้สึกว่าหนาวๆแล้วตอนนี้ ครับเป็นหวัดเป็นนี่ได้พี่น้องเพราะว่าอากาศนี่ก็หนาวแล้วได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนาะอ้วน
ลมนำ
ลมแห้งแต่ผมก็นอนอยู่เถียงนี่พี่น้องหนาวหนาวกลางคืนนี่ ครับสำหรับเมนูผัดกบนี่ก็ เป็นไปได้แซ่บบ่
แซ่บแรง
เออแซ่บแห้งได้พี่น้องเทิงเผ็ด <laughs> เผ็ดนี่ผมว่าน่าสิเผ็ดไผตูเลยเผ็ดแห้ง อ่ะถ้าชอบก็ขอฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์ครับคนละหนึ่งไลค์ด้วยครับ ครับสามารถไอ้กดติดตามได้เด้อพี่น้องไอ้ ผู้ที่เขามารับชมเลยครับ ถ้าชอบก็กดติดตามได้เลยครับ ช่องครัวบ้านผมครับครับสำหรับคลิปนี้อ่ะขอจบเลยครับ น้องกบนี่หายเลย <laughs> มีโจรเลยพี่น้องโจรหลักยิงอ้วนเลยครับเป็นคนกิน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเลยครับเดี๋ยวพอกันได้พี่น้องมื้อเช้า บ่ค่อยสบายเลยครับช่วงนี้ ไปสวัสดีครับ